สวัสดีครับ FC ช่องครูธรรมรงค์ channel สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อพ่อแม่แม่ FC ที่อยู่ต่างแดนนะครับ มื้อนี้ก็มีประเด็นดีๆ มาเว้ามาสู่กันฟังเนาะ มื้อคืนนี้พี่น้องก็เห็นแล้วครับว่ารางวัลน้ำใจสำหรับหล้าคนเก่งของเฮาก็ยังหลั่งไหลมาบ่ขาดสาย โดยเฉพาะรางวัลน้ำใจมาลัยปิดวง จากปากพ่อกานต์ชัยว่าตอนนี้ ณ ตอนนี้ 200,000 กว่า สิเข้า 300,000 แล้วครับพี่น้อง ผมว่าแลงนี้น่าจะฮอด 300,000 เป็นที่เรียบร้อยแน่นอนครับ จากตั้งเป้าไว้ ตั้งเป้า 500,000 นี่ ผมว่าเกินครับ ผมว่ามีเกินแน่นอนครับ สำหรับรางวัลคนเก่งเฮานี่ เป็นหยังคือว่าเกินครับ ผมว่าด้วยความเป็นหล้าน้อยนี่ล่ะ ความนิยมชมชอบ ณ ปัจจุบันนี้ เฮาเห็นอยู่แล้วว่า ทวีความนิยมขึ้นเรื่อยๆ ต้องใช้คำว่าทวีความรุนแรง ความนิยมขึ้นแบบเรื่อยๆ ถ้าสิวิเคราะห์ไปอีกก็คือว่า เอาง่ายๆ ซะว่า 789 เป็นเหตุ 789 เป็นเหตุ แต่ว่าไอ้สิ่งที่ว่า 789 เป็นเหตุนี่ บ่ได้สนับสนุนว่าสิต้องเป็นในเรื่องของเป็นครูบา เป็นอาจารย์ใบ้หวย เป็น คือว่าไงล่ะ เป็นสำนักใบ้หวยหยังต่างๆ นี่ คือมันเป็นการแสดงอยู่หน้าเวที เป็นการแสดงอยู่หน้าเวที แล้วบังเอิญมันเป็นจังหวะที่มันตกล็อกพอดีเนาะ จังหวะจังซั่น มันก็เลยเฮ็ดให้แม้แต่สื่อใหญ่บางช่องก็ยังเอาข่าวเรื่องนี้ไปลงข่าวในช่องเพิ่น ช่องนั้นก็เป็นช่องที่ คือว่าจั่งใดล่ะ ถ่ายทอดสดในการออกสลาก แล้วก็มันสิทำข่าวในเรื่องของก่อนที่หวยสิออกจั่งซี้เนาะ ก็เห็นอยู่เพิ่นก็ โอ้ย คือมันเฮ็ดให้ FC เฮานี่ กระชุ่มกระชวย ชุ่มชื่นหัวใจ หรืออย่างน้อยๆ เฮาก็ซื้อตามในความมัก บ่ได้หวังรวยหวังอิหยังดอกครับ แต่ว่าด้วยความแบบ คือว่าจั่งใดล่ะ พอได้ม่วนเนาะพี่น้อง พอได้ม่วน แต่บังเอิญมันก็ทั้งบนทั้งล่าง มันคือว่าจั่งใดล่ะ มันเป็นโบนัสสำหรับอัน FC เนาะ ถือว่าหล้าน้อยเฮานี่คืนกำไรให้กับ FC เฮาแบบอย่างสาสมเลย แล้วแต่ดวงเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวง ว่าผู้ใดได้น้อยได้หลาย แต่ว่าเพิ่น หล้าน้อยเคยบอกไว้อยู่แล้วว่าหล้าน้อยบ่อยากเฮ็ด แม้แต่ในการแสดงของอุ๋งอิ๋งสตอรี่ก็ยังมีในบทบอกว่าหล้าบ่อยากจับ บ่อยากให้ จั่งใดล่ะ บ่อยากให้งมงาย คันจับมาแล้วบ่ถืกพ่อๆแม่ๆ FC สิเป็นจั่งใด เพิ่นก็ยังว่าอยู่เนาะ ก็เลยว่า โอ้ย บังเอิญมันเป็นดวง ผมว่ามันเป็นดวง คนมีบุญบารมีเนาะ บุญบารมีวาสนาส่งจังหวะ ไทม์มิ่ง เวลาจังหวะมันประจวบเหมาะพอดี ไผสิไปฮู้ คันหล้าน้อยฮู้มันสิออกตัวนี้ โอ้ย ผมว่าหล้าน้อยบ่ได้เป็นหมอลำดอก เฮ็ดงานนั่นเดือนละสองเทื่อล่ะ วันที่ 1 กับวันที่ 16 ล่ะ ซื้อเอาเอง บ่ได้บอกไผดอก อันนี้คือมันก็เป็นเหมือนการแสดง เหมือนกับเป็นความสุข อาจสิจับออกมาแล้วมันสิถืกแน่บ่ถืกแน่ แต่ว่าให้ฮู้อยู่อย่างหนึ่งว่า FC พ่อๆแม่ๆเฮาบ่ได้กังวลดอก ว่าเลขที่หล้าน้อยจับออกมาแล้วมันสิถืกหรือบ่ถืก ให้ฮู้ไว้ว่ามันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆแค่นั้นล่ะ พ่อๆแม่ๆ FC หลายคนเพิ่นก็บ่ได้ว่า โอ้ย หล้าน้อยจับออกมาปุ๊บ แม่งกูสิซื้อแม่งตัวละพันคูณพัน 2,000 คูณ ซื้อแบบชิบหายวายวอด มันบ่แม่น พ่อๆแม่ๆ FC หลายคนก็คือประมาณว่าพอได้เชียร์เนาะ ซื้อไปก็พอได้เชียร์ พอได้ม่วน ถืกก็ดี บ่ถืกก็บ่ได้เดือดร้อนอิหยังมากมาย พอได้มี พอได้ม่วนซะ พอถืกมา เห็นบ่ หลายคนถืกมาเป็นจั่งใดครับ ก็เฮ็ดโอนมาลัยให้หล้าน้อยเฮาบ่น้อย หลายคนที่ได้โชคกับหล้าน้อยเฮา มันก็เลยเป็นลักษณะว่า ปากต่อปากกัน ว่าอาจารย์น้อยเฮา <laughs> อาจารย์น้อย อาจารย์หล้าน้อยเฮานี่ใบ้หวยแม่น มันก็เลยแบบดังไปทั่วอีกบาดนี้ คนก็แฮ่งสิแบบติดตามไปอีก คือหลายคนก็หวังกับสิ่งจั่งซี้เนาะ ก็ว่ากันบ่เป็นดอก ก็แล้วแต่มักไผมักมันเนาะ แต่สำหรับผมเองก็พอได้ม่วนนั่นล่ะ ถืกแน่บ่ถืกแน่ก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าก็สิพยายามในช่วงปิดวงเนี่ย ถ้ามีโอกาสมีจังหวะเนาะ ก็สิได้ร่วมมาลัยครับ พ่อกานต์ชัย ทีมงานพลังเงียบ โอ้ย อยากร่วม ถ้ามันบ่ได้หรือจั่งใด ผมเฮ็ดอยู่เป็นประจำคือการมาลัยออนไลน์ เบิ่งช่องพ่อกานต์ชัย เบิ่งช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง เบิ่งช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง เบิ่งช่องเสี่ยนนท์ เบิ่งช่องเสี่ยบี้ ช่องทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับหล้าน้อย โดยสิเบิ่ง สิบ่ข้ามโฆษณา ทุกอย่างก่อนที่ผมสิอัดคลิปหยังต่างๆ มีเวลาผมก็สิเบิ่ง เบิ่งให้ได้หลายที่สุด เพื่อเป็นการสนับสนุนมาลัยออนไลน์ เพราะว่าเฮาเองเนี่ยฮู้อยู่แก่ใจอยู่ว่าเฮามาตรงนี้เพื่ออิหยังเนาะ เฮาก็อยากสนับสนุนหล้าน้อย ด้วยกำลังมันยังบ่ถึงที่สิไปสนับสนุนได้ ก็ใช้วิธีการเนี่ย ใช้วิธีการเนี่ยครับ เบิ่ง ถือเป็นการสนับสนุนออนไลน์ไปเล็กๆน้อยๆครับ มันอาจสิบ่หลายดอกครับ แต่ค่อยๆสะสมไป ผมเชื่อว่าพ่อๆแม่ๆ FC หลายคนก็คงสิสนับสนุนหล้าน้อยแบบนี้เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นการซอยกัน คนละเล็กคนละน้อยไป ก็บ่เป็นหยังครับ หล้าน้อย หรือทีมงานทุกคนเขาบ่ได้บอกดอกหล้า เจ้าต้องเบิ่งแบบนี้เด้อ ห้ามข้ามโฆษณาเด้อ เจ้ามาเบิ่งแล้วเจ้ามาหาผลประโยชน์กับวงกับหล้าน้อยจั่งซี้ เจ้าต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อ บ่เคยมีไผว่า เฮานี่ด้วยจิตสำนึกของเฮาเนี่ย ด้วยจิตสำนึกของเฮาที่เอาง่ายซะว่าเปิดสร้างรายได้เพราะสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะหล้าน้อย เฮาก็อยากสิตอบแทนด้วยความจริงใจ ด้วยกำลังทรัพย์เฮายังบ่ถึง เฮาก็ใช้กำลังแรงกายที่เฮามีนี่ล่ะ สนับสนุนหล้าน้อยไปเรื่อยๆ จนกว่าสิมีกำลังก็สิได้ซอยสนับสนุนมาลัยออนไลน์ อย่างที่ผมเคยว่าไว้ ผมสิร่วมกับหนุ่มอุบลคนละเอ็ด เฮาได้คุยกันไว้แล้ว ในช่วงเวลาที่ผมเปิดรายได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้คือรายได้บ่ทันได้เข้า มันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรอยู่นะครับ พอมีรายได้มีหยังปุ๊บผมก็สิอยากมีมาลัยพวงใหญ่คือกันครับ <laughs> อยากมีมาลัยพวงใหญ่โดยมีชื่อของช่องเฮากับช่องหนุ่มอุบลคนละเอ็ดนี่ พวงใหญ่ๆ ไปหน้าเวที ไปมอบให้หล้าน้อย อยากไปด้วยตนเองด้วยซ้ำไปครับ แต่ไปบ่ได้ก็คงสิต้องโอนเป็นมาลัยออนไลน์ไปครับ ผมอยากร่วมบุญ ร่วมส่งกำลังใจให้หล้าน้อย ด้วยความจริงใจครับ บ่ได้มีอื่นใดเลย สิมากสิน้อยจั่งใดก็ซ่าง หล้าน้อยบ่เคยติ บ่เคยหยังเลยครับ ทุกคนพร้อมใจยินดีทุกอย่าง ถ้าได้ร่วมบุญกัน ถ้าได้ร่วมส่งกำลังใจให้กัน ทุกคนทุกทีมงานเขาดีใจ อิหยังก็ซ่างที่มันสร้างให้หล้าน้อยเฮาเจริญก้าวหน้า ผมเชื่อว่าพ่อแม่ FC ทุกคนซอยกันเบิดทุกคนนะครับ มันเป็นบ้านหลังใหญ่ที่คนบ่ฮู้จักกัน แต่ว่าฮักกัน มักในสิ่งเดียวกันนะครับ ก็ขอให้ทีมงาน ขอให้พ่อแม่ FC ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง หาเงินหาคำให้ได้หลายๆ สิได้มาซอยมาลัยออนไลน์นะครับเด้อพี่น้อง โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ